สวัสดีครับวันนี้เรามากับคลิปที่ เป็นเกี่ยวกับการแปลงโฉมรถคันหนึ่งมูลค่า สิบห้าล้านบาทฮะกับ Bentley Bentayga ฮะเราไปดูกันแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงโฉมของแชมป์สามร้อยหรือสามร้อยกาลาดที่รับงานที่แปลงโฉมมานี้นะฮะจากรถรุ่นพี่ผมเองเป็น Bentley Bentayga คันนี้จะแปลงโฉมอย่างไรเขาบอกว่าแชมป์มึงทำเลยรถคันละสิบกว่าล้านแล้วแต่จินตนาการเลยนะฮะขอบคุณพี่ชายผมด้วยแล้วก็พี่สาวผมด้วยเจ้าของแบรนด์อิงนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะฮะเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเดี๋ยวเราจะทิ้งเพจข้างล่างไว้ให้แล้วกันฮะเขาให้ผมมาแปลงโฉมรถสวยๆของเขา ดูซิว่าจะเป็นสไตล์แชมป์สามร้อยแบบไหนฮะแต่บอกเลยว่าผมมีไอดอลรถคันหนึ่งที่ อยากจะทำแต่อุบไว้ก่อนตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางนะครับ ไปที่ร้านแต่งรถ ร้านหนึ่งฮะที่มีชื่อเสียงอยู่ใน โซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะเดี๋ยวไปตามชมกันแล้วกันครับว่าการแปลงโฉมครั้งนี้จะเป็นในรูปแบบไหนนะครับ อ่า ผมต้องบอกก่อนว่ารถมันขับดีมากฮะขับไม่เหมือนกับคำว่ารถไฮบริดเลยแต่สำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะ ผมจะไม่รีวิวในเทปนี้นะครับเพราะว่าเทปนี้มันคือการแปลงโฉมเจ้า Bentley Bentayga คันนี้ครับตามสไตล์แชมป์สามร้อยฮะในเมื่อรุ่นพี่นะฮะมอบหมายให้ผมเนี่ยเอา รถคันนี้มาแต่งตามสไตล์ผมก็ บอกแล้วฮะเรื่องของกูกูแต่งให้มึงจ่ายตังค์ตามสไตล์ผมครับแต่ผมจะบอกก่อนว่าการแต่งรถวันนี้ผมจะเริ่มด้วยการเปลี่ยนสีรถทั้งคันเลยครับเอารถคันละสิบล้านกว่าบาทเนี่ย ไปเปลี่ยนสีทั้งคันให้เป็นสไตล์ที่ผมอยากจะทำครับ Bentley เนี่ยมันเป็นรถที่ขึ้นชื่อว่ารถ gentleman หรูแต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะออกแนว racing หน่อยใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะ extreme ก็ควรจะ เป็นสีสไตล์ผมแล้วกันแต่รุ่นพี่ขับนะไม่ใช่รถผมก็เดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนสีด้วยฟิล์มสติกเกอร์ เปลี่ยนสีรอบคันครับที่ร้านรุ่นพี่ของผมเองเป็นร้านดังใน Channel YouTube ด้วยชื่อร้าน บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำครับแต่ผมไปสาขารัชดา จี บี นะฮะ จี บี Wrap สาขาถนนตรงรัชดาไปง่ายเดินทางง่ายนะฮะออกจากโชว์รูมมาขึ้นสะพาน ทางด่วนใหม่ลงรัชดาเลยครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเลือกสีกันว่าผมจะออกมาในสีไหนแต่ผมบอกเลยว่าผมมีรถต้นแบบอยู่ในหัวอยู่แล้ว เป็นรถของพี่ท่านหนึ่งที่ผมเนี่ยรู้จักเขาเป็นอย่างดีเลย แต่เขาเนี่ยไม่รู้จักผมอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี เขานะ ผมบอกเลยว่าผมเป็น เอฟ ซี เขาเลยสำหรับพี่บอยท่าพระจันทร์ ถ้าใครที่ดูอยู่นะฮะแท็กพี่บอยหน่อยแล้วกันว่าพี่บอยเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานของผมด้วย และเป็นแรงบันดาลใจในทำสีรถคันนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำสีเดียวกับรถพี่บอย รถพี่บอยท่าพระจันทร์จะเป็นสีนี้แบบนี้ฮะ อันนี้แหละครับคือต้นแบบตามที่ผมอยากจะทำฮะ ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยติดตามแฟนเพจของพี่บอยท่าพระจันทร์อยู่ ซึ่ง ผมเองเนี่ยก็ดูหลักการทำงานเขาอยู่นะฮะ แล้วประเด็นคือผมเนี่ยไปเห็นสีรถของเขาสวย ก็เลยยุรุ่นพี่นะฮะรุ่นพี่บอกเออมึงไปแต่งให้กูหน่อย เอาตามสไตล์มึงเลยแชมป์ ก็เลยมาแต่งครับตามสไตล์ผมเองนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ร้านแรปสติกเกอร์ก่อน เริ่มจากร้านสติกเกอร์ก่อนว่า จะเปลี่ยนโฉมสี รถให้เป็นแบบรถพี่บอยท่าพระจันทร์ได้ไหมนะฮะ ก็ใครที่ดูอยู่แล้วรู้จักพี่บอย หรือเป็นแฟนคลับพี่บอย ช่วยกันแท็กพี่บอยให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ เพื่อพี่บอยจะได้รู้จักผมบ้างและมีโอกาสได้ collab กันนะฮะ อยากจะได้ไอเดียและวิชาดีๆจากพี่บอยเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามตอนที่ผมเลือกสีกันดีกว่าว่าสีเนี่ยมันเป็นแบบไหน การแรปสติกเกอร์มีกี่แบบ และที่มาของพี่บอยเป็นอย่างไรนะฮะ และการการันตีต่างๆของพี่บอยด้วย และการดูแลฟิล์มแต่ละฟิล์มเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วติดสติ๊กเกอร์แบบนี้มันจะมีปัญหาข้อเสียอย่างไรไปตามชมในคลิปนี้นะฮะ อ่า นี่ครับ เราลงมาตรงเส้นรัชดานะฮะ ก็กลับรถแล้วเดี๋ยวกลับรถทีก็จะถึงร้าน จี บี Wrap นะฮะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าการที่คุณจะแรปรถสติกเกอร์เนี่ย ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณจะมาแล้วคุณก็จะติดเลยไม่ได้นะฮะ จะมีการเรียงคิวของแต่ละ user ที่เข้ามารับการติดตั้งฟิล์มหรือเปลี่ยนสีรถนะครับ ซึ่งขั้นตอนของเขาเนี่ยก็จะมีการโทรคุยหรือไลน์คุยรายละเอียดสีที่อยากจะได้คุยราคา scope งานจบปุ๊บได้คิวทำก็มาเลือกเฉดสีแล้วก็ดูคิวนะฮะ การติดตั้งเนี่ยติดตั้งตั้งแต่ สามวันในเสียเปลี่ยนสีรถรอบคันนะฮะหนึ่งคือการติดตั้งต้องมีการงานประณีต ซึ่งไม่ใช่ว่านึกจะติดก็ติดได้เลยนะครับ มันต้องใช้ความละเอียดในการแกะ ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนและการรีดของสติกเกอร์นะฮะและมีหลายแบบเดี๋ยวพี่ บอยเขาจะแนะนำให้ฟังเอง ใครที่สนใจอยากติดสติกเกอร์ ก็เดี๋ยวผมจะไปถามให้แล้วกันว่าเป็นอย่างไรใกล้ถึงละเดี๋ยวรออีกนิดนึงครับนี่ตรงนี้เองครับอยู่แค่ตรงนี้แถวแถวเมเจอร์รัชโยธินน่ะถ้าตรงไปก็เมเจอร์รัชโยธินนะถ้าจำไม่ผิด อ่าตอนนี้นะฮะเรามาถึง จี บี Signature Exclusive Wrap แล้วนะฮะเป็นร้านของพี่บอยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเจอกับเจ้าของร้านแล้วปรึกษาเรื่องการทำสีรถแล้วเดี๋ยวเราดูกันนะฮะว่าสีที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นสีที่มันมีกับสติกเกอร์ไหมฮะสวัสดีครับพี่บอยฮะ
สวัสดีครับผมครับผม
วันนี้ถือง่ายๆฮะมากันแบบสบายๆฮะ
สวัสดีน้องแชมป์ด้วยนะครับผม
ก็หลายๆคนคงเคยเห็นหน้าเห็นตานะฮะพี่บอยสติ๊กเกอร์แห่งสติ๊กเกอร์ปากน้
ครับ อ่า อ่ายันถึงรัชดาแล้วตอนนี้
ำนะครับอ่ะวันนี้ผมจะรบกวนพี่บอยนิดนึงฮะ
ครับผม ครับผม
วันนี้ผมได้อ่าโปรเจกต์มาหนึ่งโปรเจกต์ซึ่งเป็นรุ่นพี่ผมบอกว่าออกรถใหม่ป้ายแดงมาเลย
ครับ อ่า อ่าอ่า
ผมไปคุยกับเขาเล่นๆว่าพี่สีน้ำเงินแม่งแก่
เออ
อ่ะมึงเอาไปเลยอยากทำเลยตามสไตล์เลยจัดให้
เออ จัดไปฮะ
วันนี้ผมมีสีดวงใจของผมเลยนะในดวงใจผมเลย
ครับ อ่า
ผมต้องบอกก่อนว่าผมก็เป็น เอฟ ซี เขาเหมือนกันพี่บอยท่าพระจันทร์ฮะจะเป็นสีแบบนี้ฮะ
อ่า เชด
จะเป็นสีเทาแบบนี้ฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบน้ไว้ให้นะฮะนี่เป็นรถของพี่บอยท่าพระจันทร์นะฮะ
โอ ย เชด
ก็ประมาณแบบนี้
นี่พี่บอยท่าพระจันทร์เลยเหรอ
ใช่ครับ
แน่นอนน่ะ
ผมเลยอยากจะถามพี่ว่า คือผมไม่กล้าเอารถคันละสิบห้าล้านอ่ะ
ครับผม
ไปทำสี <laughs> ผมก็เลยมาปรึกษาพี่บอยเอารถมาให้พี่บอยทำคันหนึ่งเป็นพอร์ชพานา
นะ อันนี้ไปถ่ายพี่บอยมายัง
ยังไม่ได้ถ่ายอันนี้เทปแรกเลยพี่
เออเอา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 ลากขึ้นแล้วกันแล้วพี่บอยท่าพระจันทร์คนไหนคนนี้ดังมาก
นะฮะ ครับผม
โอ้โหครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เดี๋ยวเราไปดูสีไปเลือกสีก่อน
ว่าสีอย่างเงี้ยพี่
อ่า
สีอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าทำสีเนี่ยต้องมีสองแสน
ของแสนครับ
แล้วก็เสียราคาด้วยเพราะว่าต้องมีแกะชิ้นส่วนวันนี้ผมเลยมาปรึกษาพี่ว่า
ครับ เออ ครับ
มันมีสีแบบนี้ไหม
มีครับมี
เฉดแบบนี้มีเลยเหรอพี่
มีเลยครับตัวนี้
มันมันมีแบบผมผมอยากจะได้สีนี้สีนี้มันมีให้เลือกเลยครับ
มีให้เลือกเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าหน้าตาเลือกสีเป็นยังไงไปเดี๋ยวเรามี
ไหนพาผมไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะ
ไปดูนะฮะนี่ฮะอย่างแรกนี่เราก็มีดูสีนะฮะถ้าถ้าอย่างที่น้องแชมป์เนี่ยงานออราเคิลเนี่ยผมไม่อยากแนะนำเพราะว่างานพวกนี้มันจะเขาเรียกว่าอะไรอะงานมันไม่ค่อยดี
ครับ
พอถึงเวลาสติ๊กเกอร์มันบางรีดยากแล้วก็เป็นเส้นมันดูไม่เหมือนสีรถยนต์มากผมก็เลยเอาเป็นยี่ห้อตัวนี้ไปละกัน
อ๋อ ครับ ผมอยากจะถามพี่บอยหน่อยครับว่า
ครับผม ได้ครับ
สติกเกอร์มีกี่แบบ
สติ๊กเกอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายแบบแล้วหลายเกรดแล้วหลายราคามาก
ครับ
แต่ถ้าถามว่าผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่บอยนะ
ครับ
ผมไม่อยากเอาเป็นแบบอะไรที่มันเขาเรียกว่าไม่ดีดีกว่า
เอาแบบที่คนดูเข้าใจง่ายพี่
เออเข้าใจก็ก็คือเกรดที่ดีที่สุดอ่ะมันก็ต้องแพงที่สุดจบแล้วก็ถามว่าทำไมมันถึงราคาถึงห้าหมื่นถึงหลักแสนเพราะว่าเราเกรดตัวพรีเมียมซึ่งเวลาเราเบื่อดึงออกง่ายแล้วไม่กินสีรถยนต์แล้วดูแลรักษาสีเดิมด้วย
นะฮะ ครับ ครับ นี่แหละสิ่งที่ผมจะถามฮะเพราะว่าการแรปสติกเกอร์เนี่ยมันเจอในคอมเมนต์ต่างๆเลยบอกว่าโอ๊ยมีรอย
อ่านี่ครับ อ่า มีรอย
มีคัตตงมีคัตเตอร์ผมเห็นพี่บอยใช้
เออ สาม เอ็ม ฮะผมจะมี
ใช้อะไรดึงนะพี่เอ็น
ผมจะเป็น N ของยี่ห้อ
ครับ
สาม เอ็ม ซึ่งทำให้รถเนี่ยไม่มีรอยกรีดเลยเราจะวางแบบทุกอันเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าจดจำตัวตนของแบรนด์เราแชมป์
แล้วฟิล์มน่ะพี่
ครับ
ถ้าผมอยากเลือกสีเงาสีด้านสีโครเมียมมีให้เลือกไหมพี่
อ่ะ มีหมดเลยฮะนี่ก็คือเราเราจะมีตัวอย่างสีแท็บสีให้ดูนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นที่เราทำกันนะฮะก็จะให้ลูกค้ามาดูสีจริงถ้าส่งรูปไปเบื้องต้นอย่างคุณแชมป์ส่งเบื้องต้นมาเนี่ยก็คืออันนั้นคือเบื้องต้นแต่ถ้ามาดูสีจริงเนี่ยผมก็จะส่งให้ดูว่ามันเป็นสีนี้นะจบแล้วจะเป็นสีนี้ประมาณนี้อ่ะ
ครับ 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 ไหนเหมือนไหม โอ้โห
จริงๆขายกันมากเลยนะฮะไปเลยนะฮะ
เป๊ะ นะฮะ
อ่าเพราะบางครั้งเนี่ยตัวนี้มันโดนแสงสีอาจจะอ่อนกว่านิดนึงแต่ผมให้มาดูตัวจริงมันจะชัดเจนมากเพราะว่าสีเนี่ยถ้ามาอยู่ความสว่างมันก็สว่างอยู่ความเข้มมันก็จะเข้มนิดนึงนะฮะก็คือสีของเขาเรียกสี
ครับ ครับ
grey crayon
อันนี้ผมไม่รู้เลยพี่
อ่าเขาเรียกเคยอนแล้วกัน
แต่คือตอนเนี้ยคือผมก็ไม่รู้เขาโยนกุญแจมาให้ผมเลยอ่ะ
อ่าอ่า
อยากทำอะไรทำ
ก็ง่ายๆเลยเราใช้เกรดที่ดีที่สุดแล้วก็มีปัญหาเนี่ยคือเราจะไม่ใช้คัตเตอร์เลย
ครับ ครับ
แล้วทำไปแล้วนะฮะสำหรับลูกค้าของน้องแชมป์หรือลูกค้าทุกคนนะฮะมาลอกที่ร้านฟรีทำไปสามสี่
อ๋อ
ปีผมดูแลจนมาลอกฟรีด้วย
ครับ
อ่าแล้วก็ดูแลตั้งแต่ผิวสีก่อนติดแล้วก็ก่อนติดหลังติดเรียบร้อยเลยรับประกันถ้าในราคาที่ผมบอกเนี่ยนะคือ หกเจ็ดหมื่นขึ้นไปอันนี้คือผมพรีเมียมให้เลย
ครับ
ผมดูแลแบบพรีเมียมแบบไม่ต้องกลัวเลยจะกี่ปีก็แล้วแต่ก็เข้ามา service ฟรีครับผม
เรื่องราคาอยู่ที่ขนาดไซส์ด้วยไหมพี่
ครับ สำคัญด้วยฮะเพราะว่าไซส์นี้เนี่ยคือเป็นไซส์ที่ใหญ่มากแล้วก็บอกกับผู้ชมเลยว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างจะติดยากกว่ารถทั่วไป
ครับ เพราะว่าหน้าฟิล์มมันใหญ่
ใหญ่แล้วกว้างกว่าแล้วก็ต้องเอาตัวที่หน้ากว้างที่สุดอะของตัวตัวงาน
ครับ
wrap นะฮะอย่างเนี้ยงาน wrap ไม่ได้
ครับ
สติ๊กเกอร์มันหน้ากว้างเมตรยี่สิบเราต้องเอาตัวเมตรหกสิบแบบยี่ห้อนี้นะฮะคือเป็นยี่ห้อของเทคแรปนะฮะคือสำคัญสุดตัวนี้จะทำให้งานทำง่ายขึ้นด้วย
อ่ะผมขอหยิบหน่อยนะพี่นะอ่ะ
อ่าตามสบายครับ
คือผมก็ถามอยู่ว่าพี่มีสีนี้ไหมกลัวไม่มีอ่ะดูดู
อ่า อ่า อ่าอ่ามีหมดฮะมีหมดอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะตั้งแต่สี
ครับ
Kevlar นะฮะ
ครับ
จนมาสีโครเมียมนะฮะแล้วจนมาสีดำด้านดำด้านมีก็จะมีแบบกึ่งวิ้ง
โอ้มีมีมีหลายเฉดมากเลยฮะ
กึ่งด้าน กึ่งด้านกึ่งถ่านอันนี้กึ่งวิ้ง
ครับ
นะแล้วก็เป็นสีเขียวทหารนะฮะตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าทางบริษัทเนี่ยเขาเน้นเฉพาะสีนิยม
ครับ
แล้วก็มาทำนะฮะเพราะว่าสีที่แบบว่าอะไรที่ไม่นิยมเขาไม่ผลิตเลยเขาจะได้ไม่สิ้นเปลืองกับสีรถยนต์นะฮะโอเคก็เป็นสีตัวท็อปของมันอย่างล่าสุดก็เป็น
อืม ผมว่าสีสีมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยพี่มันดูเงามากขึ้นเยอะเลยฮะ
เหมือนจริง มันเหมือนสีเหมือนจริงมาก
texture มันดีมาก
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือดูแลรักษาได้ดีกว่าตัว wrap ทั่วไปนะฮะโอเคก็ประมาณนี้อันนี้คือหนึ่งชิ้นนะฮะอันนี้ก็คือ
โอ้โห
อันนี้เป็นสีธรรมดาเป็นเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นสีเงาแต่อันนี้เป็นสีมุกนะ
ครับ ครับ อ๋อมี metallic
อ่า metallic นะครับ
ไหนไหนผมขอดูสีเหลืองหน่อยพี่
อ่า อ่าสีเหลืองนะ
สีเหลืองนี่เหมือนลัมโบคันนี้ไหม
ใช่ครับสีครับอ่าไปดูไปดูไปดูฮะมันมีตัวด้านกับตัวเงานะฮะ
ไหนขอขอไปเทียบหน่อยพี่ ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นรถคุณแชมป์นะฮะรถคุณ
ไม่ใช่รถผมรถลูกค้าผมพี่
อ่าอ่ารถลูกค้านะฮะ
เดี๋ยวสรรพากรมา
อ่าโอเคโอเค
ไม่ใช่รถผมฮะ
อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนสีนี่นี่ตัวนี้เลยคล้ายๆกัน
โอ้โหพี่ดูดิ
นี่ฮะอ่า
อ่ะคุณดูความเงาใกล้เคียงไหมฮะ
อ่า จริงๆแล้วสีนี่สวยสวยกว่าตัวจริงนะ
ใช่ฮะเพราะว่ามันมีมิติ texture มีเม็ดมุกนะฮะนี่คุณดูเม็ดมุกนะฮะ
มีมิติกว่า อ่ามีเม็ดมุกเยอะกว่าอันนี้เม็ดน้อยมาก อ่า อันนี้เม็ดเยอะมาฮะ อ่า อันนี้จะมีความวิ้งกว่า
ครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ metallic ก็จะมีหลายหลายแบบหลายทรงหลายสี แล้วก็ให้กับลูกค้าตัวเลือกได้เยอะมากขึ้นนะโอเค
ครับ
ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นกับคุณแชมป์ถ้าพูดแบบรวนๆไปก็ขออภัยนะฮะเพราะว่าเจอคนดังอ่ะคุณแชมป์นะเพราะว่า
โอ้ยินดีพี่ โอ้โหไม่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 พี่
ผมเอฟ ซี เขาตั้งแต่ที่ผมยังไม่ทำ YouTube เลยแล้ววันนี้เขามาหาผมผมรู้สึกขอบคุณคุณแชมป์มากแล้วก็ยังเอารถแพงๆนะฮะระดับอ่าสามสิบล้าน
ครับ โอ้ยินดีครับ ผมโชคดีเพื่อนผมรวย
ฮะ
ไม่ใช่รถผมผมโชคดีฮะเพื่อนผมรวยฮะ
ครับผม
ก็เลยนำรถดีๆมาให้พี่บอยแล้วแล้วผมมั่นใจด้วยอย่างหนึ่งคือมันมีผลงานแล้วก็การทำธุรกิจเนี่ยเราไม่ได้เลือกที่ว่าราคาเป็นหลักนะบางทีแพงแต่ประสบการณ์แค่ปีเดียวกับบางทีถูกประสบการณ์สิบปีแต่ทำให้รถออกมาได้ดี
ครับ ได้ ครับ ผลงาน อ่า ครับ ใช่ อืม สวยมากฮะ
คือผมบอกก่อนนะฮะบางทีคน
action เยอะอืม
คนชอบตัดสินใจด้วยราคา
ครับ
หนึ่งคือถูก
ถูก
ถูกแบบไม่มีเหตุผล
อ่า
แล้วพองานออกมาเหี้ย
โดนนะครับ
ด่าเขาก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรป่ะของถูกเนี่ยเวลามันติดเนี่ยมันชอบพองชอบหลุดแล้วก็แก้ไขบ่อยๆแล้วกลายว่าเราอะไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนเนี่ยเราแก้บ่อยๆมันก็ดูไม่ดี
ครับ ครับ
เราก็ต้องเอาสติกเกอร์ที่ค่อนข้างจะดีไปเลยแล้วจบแล้วเขาเรียกว่าเจ็บแต่จบฮะ
ครับ ครับ
นะครับก็ประมาณนี้
ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับรถมาก็มีเพื่อนที่ทำร้านแรปหลายๆร้านไม่ใช่ว่าร้านอื่นไม่ดีนะ
ครับ ครับ
ร้านอื่นก็ดีแต่ผมบอกก่อนว่าเราดูที่ผลงานแล้วก็พี่เขาเองก็ตอบได้ทุกเรื่องคำถาม
ครับ ครับผม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคามีเหตุผลยังไงแล้วก็ราคาเนี่ยเป็นมิตรภาพไม่ได้แพงเกินไปอย่างเบนเทก้าเนี่ย
ครับผม ครับ
ผมเสนอไปหาเพื่อนบอกโอ้โหโคตรถูกเลย
เออ <laughs> ครับ
โอเคพี่อาทำแล้วเราทำแล้วออกมางานโอเค
ได้
ผมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่เป็นลูกค้าผมไม่ได้สปอนเซอร์หรือติดฟรีใดทั้งสิ้นแม้เขาจะให้ฟรีผมก็ไม่เอา
ครับ ใช่ ไม่เอาครับนี่ครับสุดยอดฮะเพราะว่า
ถามได้นะฮะ ผมต้องบอกก่อนว่า
พี่เอาราคาเต็มที่เลยผมแค่ส่งงานให้พี่ครับไม่ต้องมีอะไรน่องในหน้าพี่เอาราคาที่พี่อยู่ได้
ครับ ครับ
แล้วผมก็บอกว่าเอาของดีดีกว่าเพราะจะได้ไม่เสียชื่อแชมป์
ครับ
เราก็ไม่ต้องมานั่งเก็บงานบ่อยๆก็เอาของของดีๆไปเลยนะฮะ
สิ่งที่ผมแนะนำผมขอแค่อย่างเดียวฮะมีการการันตีอะไรบ้างครับพี่
การันตีนะฮะคือ service ฟรีตลอดจนกว่าลูกค้าจะพอใจคือหมายถึงอะไรนะเวลาช่วงแรกๆมีปัญหาเรื่องฉีดน้ำแรงหรือมีปัญหาเนี่ยผมก็
ครับ
service ฟรีแต่ถ้าเฉี่ยวถ้าชนเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นอีกรายการหนึ่งคือการอ่าเคลมนะฮะหรือทำไปแล้วแล้วก็ไม่เรียบร้อยตรงไหนเนี่ยก็เข้ามาเก็บฟรีผมก็จะมีการคือไม่ได้เปลี่ยนชิ้นนะแต่จะมีการตัดต่อที่เนียนแล้วก็เก็บได้เลยแต่ไม่ลอกเพราะว่าการที่เราลอกเนี่ยเผื่อบางครั้งเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันมีความเดี๋ยวพอไปอีกก็มีหลุดอีกเราก็เลยเก็บเฉพาะตรงปลายๆที่มีปัญหาลอกๆแบบรอบๆอะไรเงี้ยมีปัญหาอะไรเงี้ยคือเราเก็บให้ฟรีเลย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะวันที่คือเบื่อแล้วก็มาลอกที่ร้านฟรีเหมือนกันนะฮะ
สิ่งหนึ่งนะฮะที่ร้านนี้แถมให้คุณได้เต็มข้อเลยผมต้องบอกก่อนพี่บอย
อ่า อ่าครับ
ของแถมพี่บอยคืออะไรรู้ไหมครับมิตรภาพพี่
ครับ แน่นอนครับขอบคุณมากครับอันนี้คือจริงๆคือมันเหมือนเพื่อนเลยนะเพราะเราเราจริงใจในการทำงานเพราะว่าลูกค้านี่แหละจะเป็นคนตอบโจทย์เรา
จริงๆอันนี้อันนี้เรื่องจริง อืม ครับ
ว่าเราทำงานดีไม่ดีหรือมีปัญหาเนี่ยให้กลับมาเลยอย่าไปพูดกับใคร อย่าไปสนใจใครพี่พี่มาหาผมผมทำให้พี่ฟรีและแก้ไขให้ฟรีคนอื่นเราก็ไม่รู้ว่าเขามีเหตุผลอะไรนะฮะแต่คุณกลับมาหาผมดีกว่าแล้วชัดเจนผมจะแก้ไขให้คุณตลอดเลยฮะ
ใช่ ก็บอกง่ายๆพี่สรุปง่ายๆคือ
นี่คือสิ่งสำคัญ อ่ะ
การทำรถนะฮะ
อ่ะ
คุณทำที่ไหนคุณก็กลับไปพูดกับเขาไม่ใช่ไปพูดคนอื่นเขาแก้ให้คุณไม่ได้
ครับ เออ ไม่ได้แล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วยเอาตรงๆนะไอ้คนที่รู้เรื่องเนี่ยคือพี่กลับมาหาพี่อย่าไปเสียอะไรไปขั้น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 คือมันเสียเวลาพี่ด้วยนะที่สำคัญอันนี้คือเรื่องของธุรกิจ
ครับ ผมมั่นใจฮะว่าพี่บอยทำไม่ได้บอกทำไม่ได้ทำได้บอกทำได้อะไรไม่ได้มีการขอโทษลูกผู้ชายพอ
ครับครับ ทำไม่ได้คือไม่ได้ ไม่โกหก ขอครับผม
สิ่งที่ผมสัมผัสสัมผัสที่ได้ว่ามากกว่าราคาคือคุณภาพและมิตรภาพพี่อันนี้สำคัญที่สุด
ครับ ถูกโอ้โห ขอบคุณมากครับ ครับผม
นะฮะวันนี้ขอบคุณพี่บอยมากฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ครับ อ่ะช่องพี่บอยครับเป็นช่องของบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะก็เป็นช่องแบบเกี่ยวกับพวกการทำรถยนต์การแต่งรถแล้วก็การดูแลรักษารถยนต์ความงามรถยนต์ก็มาช่องพี่บอยสาระมั่งแบบไม่ค่อยมีนะมีแบบดีกรีแบบฮาๆนิดนึง
ครับ โอ้ย สาระมีดิพี่แกล้งเมียยังไง นะฮะ
เออเออก็แบบรวมๆกันไปฮะเป็นคลิปรวมๆกันไปก็
อ่ะพี่มีช่อง Channel YouTube แล้วมี Facebook ไหมฮะ
อ่ะ มีครับบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำครับผม
เบอร์โทรศัพท์ฮะ
ศูนย์ แปด หก เก้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ครับผม
ไลน์มีไหมฮะ
ไลน์ก็เอาเป็น Facebook เพจดีกว่า
แหมแจกไลน์อย่างแจกไลน์แต่กับผู้หญิงครับ
ไลน์ไลน์เมียบล็อกครับ
เห็นไหมฮะนี่ไง
แจกไลน์ครับลุงแอดไปแล้วเมียบล็อก
นี่ไงผมบอกไงฮะว่านี่คือลูกค้าเหมือนกัน
ลูกค้าครับ
แต่สุดท้ายก็มาเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนกันฮะ
มิตรภาพที่ดีกันครับผมโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณมากน้องแชมป์นะครับ
ได้ครับ ขอบคุณพี่บอยมากฮะเดี๋ยวเรามาดูวันที่แรปเดี๋ยวฝากติดสติ๊กเกอร์หน่อยแล้วผมจะ insert ในวิดีโอหน่อยนะครับพี่
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมจะส่งทางทางการติดไปแล้วก็การใช้เครื่องมือพิเศษของทาง จี บี Web
ได้ครับ
นะฮะให้ทุกคนได้รู้ว่าเราไม่ได้ใช้คัตเตอร์มันเป็นยังไงติดตามดูนะ
เออพี่เดี๋ยวก่อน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 
นะ
จี บี Lab กับบอยสติ๊กเกอร์คืออะไรกันฮะ
คือคือจริงๆแล้วนี่คือบอยกาลาดเป็นโชว์รูมเป็นสาขาสองทำไมไม่ใช้บอยสติ๊กเกอร์ผมแบบผมอยากให้อัปเกรดชื่อมันให้มันดูดีกว่านี้หน่อยนะฮะเพราะก็เลยเป็น
ครับ ครับ
จี บี Web บอยกาลาดนะฮะก็ทำที่นี่ที่รัชดาซอยสามสิบเอ็ดสาขาสอง
เพราะเดี๋ยวคน เดี๋ยวคนจะสงสัยว่าบอยสติ๊กเกอร์ทำไม
อ่า
จี บี Lab คือเจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกันครับ
แต่แบ่งสองสาขา
ชูครับผม
นะฮะ
อ่าเป็นพรีเมียมอันนี้คือเป็นเกรดพรีเมียมให้กับลูกค้าที่มีห้องแอร์สำหรับลูกค้าเผื่อเลือกถ้าจะไปสาขาหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าตลาดแบบบ้านๆอะไรเงี้ยคือรถถูกรถแพงผมทำหมดนะคือผมไม่ได้เน้นรถแพงแบบนี้นะที่นี่ก็เหมือนกันนะครับโอเค
ครับ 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 ได้ครับขอบคุณพี่บอยมากๆนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อแล้วกันว่าแรปออกมาสีจริงกับสติ๊กเกอร์มันจะต่างกันอย่างไรฮะเดี๋ยวเราไปดูตอนขั้นตอนการติดกันเลยครับ ก็ ขั้นตอนการแปลงโฉมนะฮะเจ้ารถ Bentley Bentayga ครับจากสีน้ำเงินแก่ๆนะผมต้องบอกก่อนว่าเจ้าของรถเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ ชอบเกี่ยวกับเรื่องรถไปซื้อ Bentayga มาได้สีน้ำเงินนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าแชมป์เอาไปจัดการตามสไตล์สามร้อยจัดให้เลยฮะตอนนี้ไป wrap สีมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นสีเทาอ่อน แล้วผมรู้สึกว่ามันยังไม่ดุฮะก็เลยเอามาพ่นสี ที่เป็นโครเมียมทั้งหมดอ่ะพ่นเป็นดำหมดเลยครับไฟนุ่งไฟหน้าทุกอย่างพ่นดำหมดทุกอย่างพ่นดำหมดทุกอย่างนะฮะซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าการที่เราพ่นเนี่ยคนดูอาจจะรู้สึกว่าหูยนั้นเป็นโครเมียมเนี่ยเดี๋ยวให้มาดูชิ้นนี้นะฮะการที่เป็นโครเมียมแล้วมาบ้างพ่นมันน่าเสียดายขนาดไหนนะฮะเพราะชิ้นบางชิ้นเนี่ยเบิกใหม่ น่าจะเป็นแสน นะครับโลโก้ทุกอย่างเราพ่นหมดแต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยผมมาพ่นที่ร้านร้านหนึ่งฮะพ่นไปเสร็จปุ๊บเบื่อลอกออกครับ เป็นการพ่นแบบนวัตกรรมใหม่แหละไม่ถึงกับว่าใหม่มากนะแต่ก็มีการทำมาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยผมยังไม่เคยทำออกมาใน vlog ต่างๆที่เป็นการทำแบบนี้นะฮะ สำหรับวันนี้เรามาในส่วนของการพ่นสีกระจังหน้าแล้วเผื่อวันนึงเบื่อ ลอกออกได้ฮะเรามาที่ร้านนี้ครับ Color Dip Car นี่ครับมาเข้าไปที่ Facebook นะฮะ Facebook Fanpage ครับ Color Dip Car ซึ่งเวลาที่เราเบื่อสามารถดึงออกได้ใช้ระยะเวลาทำแค่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเองเท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่ดีหนึ่งตัวเลือกฮะสำหรับคนที่อยากจะพ่นกระจังหน้าแล้วเวลาเบื่อ จะทำยังไงให้กลับมาเป็นโครเมียมใหม่นะฮะก็แค่ลอกออกครับนี่ครับขั้นตอนในการทำเดี๋ยวจะ insert แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเจอเจ้าของร้านแล้วกันว่า Color Dip เป็นอย่างไรครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปถามไขข้อข้องใจกันดีกว่าว่าไหนๆผมก็ทำ vlog คันนี้แล้วเดี๋ยวถามพี่นัทเจ้าของร้าน Color Dip ดีกว่าว่าการที่จะมา wrap เนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างแล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างไรแล้วดูแลรักษาอย่างไรนะฮะไป สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับวันนี้จากพี่นัทนะฮะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนัทครับ Color Dip Car ครับผม
ครับผมผมสอบถามหน่อยดีกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นรถเหมือนกันได้ยินกันว่าสีที่เกี่ยวกับลอกได้เนี่ยมานานแล้วแต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันดูแลรักษายากไหมครับ
ครับ ครับพี่ เออจริงๆการดูแลรักษาเนี่ยล้างทำความสะอาดตามปกติน้ำยาเคลือบตามท้องตลาดก็ได้ครับแต่ว่าต้องดูก่อนที่มันไม่มีพวกน้ำยาที่มันกระจัดคราบกัดกัดคราบเป็นนาโนใช้ได้หมดครับใช่ครับ
ครับ แล้วมันหลุดง่ายไหมฮะ
จริงๆวิธีการการรักษาเนี่ยครับหลุดหลุดลอกง่ายไหมมันเรารับประกันหนึ่งปีเต็มอายุการใช้งานของสีอยู่ได้ห้าปีครับ
ครับ อ๋อแสดงว่ามันอยู่ที่การใช้งานด้วยเช่นสมมติขับไปแล้วไปกระขูดหรือไปลอกหรือไปโดนอะไรเงี้ยมันก็หลุดเหมือนเหมือนเนื้อยางทั่วไป
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับอาจจะมีอาจจะมีเบียดมีไปได้ครับมีสิทธิ์ดิฟ
ขั้นตอนที่เราจะมาดิฟเนี่ย
พ่นพ่นดิฟใช่ครับ
ปัญหาที่เกิดส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากอะไรบ้างสมมติมาถึงเนี่ยเนื้องานไม่เรียบอะไรเงี้ยมีปัญหาไหมเหมือนร้านพวกพวกแรปไหม
ส่วนส่วนส่วนมากครับลูกค้าที่เขาจะมาทำเนี่ยครับก็ส่วนมากจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงและส่วนใหญ่ครับก็คือเสียดายสีเดิมอยากจะชุบสีเนี้ยเก็บไว้เมื่อเราต้องการขายรถขายล้ออยากจะกลับรูปเดิมก็สามารถกลับได้เลย
อืม ครับ อย่างเนี้ยแหละอย่างที่กระจังหน้าเป็นโครเมียม
ใช่ครับ
ถ้าให้ผมพ่นผมไม่กล้าพ่นแต่พ่นที่ปุ๊บเบื่อก็ลอกออก
ใช่ครับ ใช่ครับก็เราก็สามารถคือผมดูแลชิ้นงานให้อยู่แล้วครับคือพ่นไปห้าปีเต็มเนี่ยรักษาสีเดิมให้ห้าปี
นะครับ ครับ
โดยไม่มีปัญหาห้าปีเลยแต่ว่า warranty ปีหนึ่ง
ครับ
ครับผม
และในส่วนเรื่องของการที่เรามาพ่นเนี่ยหลายๆคนคงคิดอ่ะเนี่ยพ่นล้อแม็กนะฮะ
ครับ
ถ้าผมอยากจะพ่นทั้งคันเลยไม่อยาก wrap อยากพ่นทั้งคันเนี่ยพ่นได้ไหมครับ
ก็ก็ทำได้ครับทำได้เริ่มต้นประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ทำได้เหมือนกันครับ เอามือมาโอ้พอๆกับราคา wrap เลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วในส่วนของการที่เราจะมา wrap เนี่ย ขั้นตอนในการติดต่อทำยังไงบ้างฮะ
เอ่อเข้าเพจก็ได้ครับเพจ Facebook Color Dip Car ครับ
ครับ
ตอนนี้มีอยู่สี่สาขาครับ
ครับมีที่ไหนบ้างครับ
ครับ พระรามห้าศรีนครินทร์นะครับพัทยาพิษณุโลกครับผม
ครับ
ครับ
ก็สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นฮะเข้าที่ Facebook Fanpage เดี๋ยวเราขึ้นด้านล่างให้นะฮะ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับ Color Dip Car
ก็ผมเองก็มาใช้บริการเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้ใช้แต่ wrap อย่างเดียวเลยไม่เคยมีการใช้พ่น
ครับพี่
Color Dip นะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงฮะยังไงก็เดี๋ยวฝากพี่นัทไปด้วยแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อเลยฮะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ แปด ห้า ห้า หก แปด ห้า เก้า สามครับ Facebook Color Dip Car ครับผมแล้วก็ ไลน์ at at Color Dip Car ครับผมขอบคุณครับ
ก็ใครที่ดูอยู่นะฮะวันนี้ผมมา wrap ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะเสียตังค์นะฮะเดี๋ยวถ้า wrap ดีไม่ดีเราจะบอกหลังงานแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะแต่เราเอารถ Bentayga มาแล้วมาทำเลยนะมาพ่น dip เลยนะฮะถ้าไม่ดีก็ตามนั้นฮะแต่ถ้าดีเราอวยต่อเลยครับ ก็ วันนี้ครับเอารถกลับมาเรียบร้อยแล้ว แต่ตากฝนหน่อยกำลังไล่เช็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีรูป before and after นะครับ จริงๆ คลิปเนี้ยตอนแรกผมจะเป็นคลิปการแบบว่ารู้ไว้ไม่โง่หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือไว้รู้บ้างก็ดี หรือแชมป์สามร้อย story นะแต่เราอยากได้ช่วงใหม่ฮะช่วยกันคิดช่วงให้ผมหน่อย ผมเอารถมาแปลงสภาพจากรถเดิมเป็นรถที่ในความรู้สึกผมนะ มันสวยขึ้น มันดูดุขึ้นครับสำหรับเจ้า Bentayga นี้ฮะเป็น อี พี แรก อยากให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ชื่อช่วงรายการให้หน่อยละกัน และขอบคุณ reference ดีๆจากพี่บอยท่าพระจันทร์ด้วย เราเห็นสีแบบนี้การแต่งแบบนี้นะฮะจากรถพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ ก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับพี่บอยท่าพระจันทร์อยู่รบกวนแท็กพี่บอยมาหน่อยละกัน ผมจะได้ขอบคุณพี่เขาแล้วผมก็เป็น เอฟ ซี เขาอยู่คนหนึ่งนะฮะรถคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งง่ายๆ สรุปง่ายๆฮะสติกเกอร์ wrap นะฮะจากร้านบอยสติ๊กเกอร์หรือบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำฮะเดี๋ยวเราขึ้นด้านบนนี้ให้ และล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อหรือชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นโครเมียมเราพ่นสี Color Diff ครับจากร้าน Color Diff ตรงพระรามห้านะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไว้นะฮะว่าร้านไหนเพจไหนนะครับ ก็โดยรวมออกมาจากที่เป็นรถสีน้ำเงินนะฮะดูอาจจะมีอายุหน่อย วันนี้พอมาเป็นสีเทานะครับ ลุคของมันจะเป็นเหมือน สุลต่านดูไบเศรษฐีดูไบนะฮะก็จากที่งานเสร็จออกมาแล้วพึงพอใจฮะแล้วก็พี่ชายผมเจ้าของแบรนด์อินนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจของเขาเหมือนกัน จะได้ไปติดตามว่าอินคืออะไรนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมความงามลองไปดูแล้วกันครับเขานำรถคันนี้มาแล้วบอกว่าแชมป์เอาไปเนรมิตอย่างที่ผมพูดข้างต้นเลยฮะออกมาเป็นแบบนี้ครับอยากให้ติชมหน่อยออกมาสวยหรือไม่สวยไม่ชอบอย่างไรพิมพ์คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันจะได้คลิปหน้าทำคันไหนอีกหรือไม่ติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่ฝากกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ channel YouTube นี้ด้วยอยากจะให้กำลังใจเราคอมเมนต์มาเลยฮะคอมเมนต์อะไรก็ได้คอมเมนต์มาเลยครับและวันนี้ครับแฟนเพจของเราเข้าไปที่ Facebook Fanpage เราสามารถติดตามแฟนเพจเราได้ search Facebook นะฮะว่า สามร้อย underscore garagelife จะเจอ Facebook Fanpage ของเรานะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะมาเนรมิตรถธรรมดาสวยๆคันหนึ่งให้มันแตกต่างในสไตล์ สามร้อย Garagelife จะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาตามกันครับสวัสดีครับ